สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องพระบรมราโชวาทการมีวินัยค่ะ พระบรมราโชวาทหมายถึงโอวาทหรือคำสอนของพระเจ้าแผ่นดิน มักพระราชทานแก่ที่ประชุมหรือกลุ่มบุคคล เช่น กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทาน ปริญญาบัตร คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ พระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ประชาชนไว้ในโอกาสต่างๆ มีจำนวนมาก เราควรศึกษาให้รู้เข้าใจ เห็นคุณค่าและยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ดังเช่นการมีวินัย การมีวินัยหมายถึงการยึดมั่นในกฎระเบียบ ข้อบังคับ กติกา หรือข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติให้เกิดความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าของตนเองและสังคม นักเรียนรู้ไหมคะว่าคนที่มีวินัยจะเป็นคนอย่างไร ผู้ที่มีวินัยจะประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับกติกาหรือข้อตกลงต่างๆ อย่างเคร่งครัดทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราต้องมีวินัยต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อประเทศชาติ ดังพระบรมราโชวาท วินัยที่แท้จริงสองอย่าง อย่างหนึ่งคือวินัยตามที่ทราบกัน และถือกันอันได้แก่ ข้อปฏิบัติบัญญัติไว้เป็นกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับต่างๆ ให้พึงปฏิบัติ อีกอย่างหนึ่งคือวินัยในตนเองที่แต่ละคนต้องบัญญัติขึ้นสำหรับคอยควบคุมบังคับให้มีความจริงใจ และประพฤติปฏิบัติตามความตั้งใจจริงนั้นอย่างมั่นคง มีลักษณะเป็นสัจจาธิฐานหรือการตั้งสัตย์สัญญาให้แก่ตนเอง วินัยอย่างนี้จัดเป็นแท้ เพราะให้ผลจริง และแน่นอนยิ่งกว่าวินัยที่เป็นบทบัญญัติ ทั้งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกื้อกูลให้การใช้วินัยที่เป็นบทบัญญัตินั้นได้ผลเที่ยงตรงถูกต้องสมบูรณ์ตามเจตนารมณ์ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานกระบี่ปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในวันที่ 25 มีนาคม 2524 จากพระบรมราโชวาทนี้จะเห็นว่าถ้าเรามีวินัยเราก็จะทำอะไรประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังตัวอย่างการมีวินัย นักกีฬาหมั่นฝึกซ้อมทุกวันก็จะทำให้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬา การมีวินัยในการทำงานร่วมกันทำให้ทำงานสำเร็จและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ การมีวินัยคือการยึดมั่นในกฎระเบียบข้อบังคับกติกาหรือข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติให้เกิดความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าของตนเองและสังคม เราต้องมีวินัยต่อตนเอง ต่อผู้อื่นและต่อประเทศชาติ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ